สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเช้าวันที่ สิบ สิงหานะครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยในในบรรดาหลายประเทศเนี่ยก็ทยอยออกมา โดยเฉพาะยิ่งที่ตลาดจับตามองนะครับ ก็คือตัวเลขของพวกภาคการผลิต แล้วก็ภาคการจ้างงานของของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง จริงๆเนี่ยออกมาถือว่าค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ก็จะมีตัวเลขอย่างภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการนะครับของ ไอ เอส เอ็ม เนี่ยของทางฝั่งสหรัฐก็ถือว่า ออกมาดีนะครับ แล้วก็สะท้อนภาพการ rebound ออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ ก็ทำให้ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยตลาดโดยเฉพาะยิ่งของสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้ดีนะครับ ก่อนที่ ช่วงระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของ noise ที่เกิดขึ้นนะครับ จากประเด็นที่ผมให้ติดตามตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวการต่อนะครับ ในเรื่องของ Fiscal Stimulus Package ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยคุยกันระหว่างทางของ Republican นะครับ แล้วก็ทาง Democrat เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะ ฝั่งของ Democrat เองเนี่ยเขาก็อยากได้แพ็กเกจที่ค่อนข้างที่จะ มหาศาลกว่าประมาณ สามจุดห้า trillion นะครับ ในขณะที่ของ Republican เองเนี่ยมองด้วยสเกลที่น้อยกว่านะครับ แต่ที่สำคัญคือไอ้ตัวสิ่งที่เรียกว่า unemployment benefit ก็คือสวัสดิการที่ให้ช่วยเหลือคนที่ตกงานในช่วงโควิดเนี่ยมันกำลังจะหมดไปแล้วก็หมดไปตอนช่วง วันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยก็คุยกันไม่ได้นะครับ แล้วก็ทาง สภาสมาชิกสวเนี่ยของของทาง Republican เองเนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะในในช่วงกลางสัปดาห์ว่าเนี่ยเราต้องคุยกันอีกสองสัปดาห์นะกว่าที่จะจบ ซึ่งพอข่าวออกมาลักษณะตรงนี้เนี่ยนะครับในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยก็มีอ่าเขาเรียกว่าความผันผวนของตลาดเกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะ มีมีข่าวดีในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ในช่วงวันพฤหัสอย่างตัวเลขอ่า ยู เอส Initial Jobless Claim ก็คือยอดขอรับสวัสดิการของคนที่ตกงานเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ เหลือแค่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เท่านั้นเอง หมายความว่า ก็ดีขึ้นจาก สอง สัปดาห์ก่อนหน้า ซึ่งเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะ ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ ล้านขึ้นมา แล้วก็ก่อนที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะ ปรับตัวลดลง อันนี้สะท้อนว่าผลของเรื่อง partial lockdown เนี่ยมันสามารถที่จะ ช่วยนะเขาเรียกว่า manage สองขาคือขาในการที่จะควบคุม ในการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า รวมถึงนะครับในเรื่องของ Impact ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยที่ จะดูเบากว่ารอบแรกนะครับนี่ตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มสะท้อนออกมา แล้วก็ที่สำคัญนะครับในในช่วงวันศุกร์เนี่ยก็จะมีตัวเลขของภาคการจ้างงานที่ออกมานะครับโดยเฉพาะยิ่งพวก อ่า non farm payroll นะคือการตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยถือว่าออกมาค่อนข้างดีนะครับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตำแหน่ง อันนี้ก็ทำให้นะตลาดสามารถที่จะ rally ได้ในในช่วงปลายสัปดาห์นะครับแล้วจริงๆ NASDAQ เนี่ยสามารถขึ้นไปทำ new high ได้ด้วยนะครับในระหว่างสัปดาห์รวมถึงนะอย่าง เอส แอนด์ พี นะครับตอนนี้ จบที่ประมาณสัก สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ New High เดิมห่างกันแค่อีกไม่ไม่ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็สะท้อนว่า ภาพ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วพอสมควรนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าตัดภาพมาในฝั่งที่เป็น ฝั่งของยุโรปนะครับ ยุโรปจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพวก Data ที่เป็น พี เอ็ม ไอ นะตัว Composite ที่รวมพวก Manufacturing แล้วก็พวกของภาคบริการเนี่ยถือว่า ปรับตัวได้ขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะ เรียกว่า rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะ ประมาณ ห้าสิบสี่จุดเก้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติมากกว่า ห้าสิบ นี่ก็คือเกณฑ์ที่เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวขึ้นมานะครับ นี่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แล้วเราก็ไปดูเศรษฐกิจที่สำคัญในในยุโรปเนี่ยอย่างเยอรมัน นะครับ เรื่อง industrial production เรื่อง output ต่างๆเนี่ยก็สามารถขยายตัวได้ดี นะครับ แต่ทีนี้นะครับข่าวดีทั้งหลายเนี่ยจริงๆยุโรปควรบวกได้ดีกว่านี้ เพียงแต่ว่า มันไปเจอเรื่องของ trade tension ที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างปลายช่วงปลายสัปดาห์คือจีนกับสหรัฐนะครับ สหรัฐเนี่ยก็แบนแอปพลิเคชัน นะครับ อย่างพวก TikTok หรือว่า WeChat เนี่ยก็ทำให้มี sentiment เชิงลบเกี่ยวกับภาพที่เป็น global trade นะครับ อันนี้ก็ทำให้ตลาดยุโรปเนี่ยจริงๆเนี่ยควรจะปรับได้ดีกว่านี้เนี่ยจะเจอช่วงปลายสัปดาห์ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยสามารถ ปรับขึ้นได้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ นะครับในฝั่งของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ปรับตัวได้ขึ้นค่อนข้างดีนะครับ ประมาณสักโดยเฉลี่ยเนี่ยนิเคอิขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โทปิกขึ้นมาสัก สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดูเหมือนจะขึ้นขึ้นแรงนะ แต่ว่าจริงๆอย่าลืมว่าสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนตลาดญี่ปุ่นเนี่ยลงค่อนข้างแรงมาก อันนี้ผมมองว่าเป็นในเชิงที่เป็น technical rebound นะ เพราะว่าจริงๆดูตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะยัง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะสำหรับตัวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทีนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้างนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี นักเศรษฐศาสตร์ที่อยู่ในทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ก็เริ่มพูดถึงนะครับ ในเรื่องบอกว่าถ้าอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะครับ ที่จะต้องคัดตัว แวต เนี่ยซึ่งปลายปีที่แล้วเนี่ยตอนเดือนสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยปรับจาก แปดเปอร์เซ็นต์ มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีมีคนพูดถึงว่าเอ้ยอยากจะกลับไปลดเหลือศูนย์ได้ไหม นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มองว่าในทางปฏิบัตินะครับ ความเป็นไปได้ในการที่จะทำได้จริงเนี่ยมองว่ายาก เพราะว่าถ้าทำลักษณะนี้จริงๆซอสของของรายได้ของรัฐเนี่ยน่าน่าจะเริ่มต่ำนะครับ แล้วก็ น่าจะ ทำได้ยากนะครับเพราะว่าจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรัฐสวัสดิการประเทศหนึ่งที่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 ให้สวัสดิการกับประชาชนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการลด แวต ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับน่าจะทำได้ยากเพราะว่า source of income เนี่ยตรงนี้มันของของทางรัฐเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยนะครับอันนี้คือภาพของญี่ปุ่นในขณะที่ นะครับอีก ตลาดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตลาดจีนนะครับตลาดจีนเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวที่เราจับตาดูอย่างใกล้ชิดนั่นคือตัว สายสินนะครับไอตัว พี เอ็ม ไอ ตัวเนี้ยนะครับซึ่งเป็นตัวที่นะครับทำในภาคเอกชนแล้วก็จะสะท้อนระดับอ่าสะท้อนอ่าลักษณะของธุรกิจ ในในในไซส์ที่เล็กลงมานะจากตัว พี เอ็ม ไอ ตัวใหญ่เนี่ยก็พบว่าสามารถขยายตัวได้ดีนะครับก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับนี่ก็ถือว่าโมเมนตัมในการที่ rebound เนี่ยจากจุดต่ำสุดมาเนี่ยต้องเรียกว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วที่สำคัญให้ดูเรื่องตัวเลขของตัว Export นะ Export เดือนที่ผ่านมา โตเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายคนบอกว่า Export เนี่ยมันก่อนหน้านี้คนเคลมว่า Export ที่จีนทำได้ค่อนข้างดีเนี่ยนะครับมันเกิดจาก เป็นสิ่งปัจจัยชั่วคราวเกิดจากการ Export พวก medical equipment หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือนะประเทศที่ยังประสบปัญหาเรื่องโควิดอยู่ แต่ทีนี้นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับถ้าสมมติเรา carve out นะหรือว่าเอาเรื่องของ medical equipment พวกนี้ออกไปเนี่ย export จีนก็ยังโตได้อยู่นะโตแล้วก็โตได้ระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจคือประมาณสัก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สะท้อนว่า ไอตัว core component นะครับของการส่งออกของจีนเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วจริงๆนะมันไม่ใช่เป็นอะไรที่เคลมอย่างที่คนอื่นเขามีมีมีข้อสงสัยว่ามันเกิดเป็นปัจจัยชั่วคราวหรือเปล่าเนี่ยผมมองว่าพอแม้กระทั่งเนี่ยเอาเอาเอาไอ้ equipment เกี่ยวกับการแพทย์นี้ออกไปเนี่ย export ของจีนก็ยังโตได้อยู่อันนี้ก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยเริ่มกลับมานะครับแล้วก็เริ่ม confirm trend แล้วก็ confirm momentum ได้อย่างชัดเจนนะก็สะท้อนว่า ไอ้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเริ่มเข้าใกล้เขาเรียกว่าสภาวะก่อนที่เกิดโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ไอ้ข่าวดีที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันมันเจอปัจจัยกระทบในช่วงปลายสัปดาห์ก็คือเกิดประเด็นในในเชิงทางการเมืองอีกแล้วนะครับระหว่างทาง สหรัฐกับจีนซึ่งอันนี้มันก็ ในในเชิงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เรียกว่าเซอร์ไพรส์เหนือจากที่พวกเราคาดเท่าไหร่นักนะเพราะว่าเราเราก็คาดหวังอยู่แล้วแหละว่าช่วง นับถึงวันนี้นะครับจนถึง ก่อนเลือกตั้งเลยวันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยนะครับสิ่งที่ทางสหรัฐจะสามารถทำและตอบโต้จีนได้ก็คงอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับในเชิงที่เป็นการเมืองแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ มีการแบนแอปอย่างที่ผมว่าก็คือตัว WeChat นะครับแล้วก็ตัว TikTok นะครับก็ทำให้ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยมีการ Take Profit เกิดขึ้นนะแล้วก็มี correction เกิดขึ้นในกลุ่มเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เป็น tech ที่เป็นจีนนะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลไว้ช่วงหลังว่าเรามองประเด็นนี้ยังไง แต่แน่นอนนะครับใน session วันศุกร์เนี่ยถ้าใครติดตามดูถ้าดูอิงจากตัว Index ที่เป็น Mainland China อย่างตัว ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ย ก็จะพบว่านะครับในระหว่างในระหว่าง intraday trade เนี่ย ไปติดลบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าช่วงท้ายตลาดเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นมาได้จนเหลือแค่ติดลบแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สะท้อนว่าตลาดจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะ resilient อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็คงคาดหวังแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่มีการแตะเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีการแตะเรื่อง tariff นะครับผมก็ยังยังคิดว่าตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ยังน่าสนใจที่สุดในบรรดาที่เป็นประเทศชั้นนำต่างๆนะครับอันนี้ก็ สำหรับเป็นข้อมูลสำหรับตลาดจีนทีนี้ดูตลาดอื่นในฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับก็มีตัวที่ rebound ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีนะอย่างเกาหลีเนี่ยขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็สะท้อนว่ามีคน bet ว่าไอ้ภาพ global trade เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาได้ละน่าจะกลับมาเป็นธีมที่เรียกว่า reopening ละ ก็ทำให้ไอ้พวก supply chain นะครับโดยเฉพาะยิ่งพวก semiconductor เนี่ยที่อยู่ใน เกาหลีเนี่ยถือว่า perform ได้ค่อนข้างดีมากในขณะที่อีกประเทศหนึ่งนะครับที่ปรับตัวที่ขึ้นขึ้นมาค่อนข้างแรงเนี่ยก็คือ ในส่วนของเวียดนามนะครับหลังจากที่สองสัปดาห์ก่อนสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเจอเคสที่ดานังไปนะครับแล้วก็ ตลาดเนี่ยปรับตัวไปลงลงไปค่อนข้างแรงทีนี้ก็สามารถปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ week ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาสักเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้สะท้อนมากว่าเป็น technical rebound แล้วก็ sentiment ของของรายย่อยที่อยู่ในประเทศเวียดนามเนี่ยเริ่มกลับมาเล่นหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้คือภาพรายประเทศทีนี้ถ้าดูไปราย sector นะครับก็จะพบว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย sector ที่นะครับปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรงจริงๆเนี่ยก็คือพวก Energy นะครับพวก Industrial แล้วก็พวก Tech เนี่ยยังพอไปได้ต่อ นะครับโดยเฉพาะยิ่งพวก Industrial เนี่ยมันได้แรงสนับสนุน Industrial จริงๆก็คือหุ้นที่ขึ้นเนี่ยคือกลุ่มพวก Airline นะครับซึ่งก็มีข่าวแว่วๆมาว่านะครับทางทางสหรัฐเองเนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือนะครับใน ในส่วนของ กลุ่มนะครับธุรกิจ Airline ตรงนี้เนี่ยนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ ในส่วนของ sector อื่นๆเนี่ยก็ถือว่ายังปรับตัวได้ค่อนข้าง ดีนะครับโดยเฉลี่ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ Dollar Index เนี่ยก็ทรงอยู่ในเลเวลประมาณ เก้าสิบสาม นะครับนี่สะท้อนภาพว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนพวกราคาทองคำนะตอนนี้อันนี้จุดน่าสังเกตนะครับ สองอ่าสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเราเราเตือนเรื่อง อาร์ เอส ไอ ไปแล้วนะครับแต่ว่าราคาไปต่อได้ แล้วก็น่าสังเกตคือ ราคาทองนะครับ ขึ้นพร้อมกับราคาหุ้นอันนี้ก็สะท้อนหลายๆอย่างนะครับว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า bubble อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งจากสถิติในอดีตเนี่ยถ้าถ้าทะลุ อาร์ เอส ไอ แล้วเนี่ยนะครับในอดีตก็มีเคสอย่างนี้นะครับที่เกิด bubble นะครับมันก็จะมี สภาวะที่วิ่งไหลไปต่อได้อีกสักระยะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับอันนี้ก็คิดว่าในระยะสั้นเนี่ยคงมีภาพเก็งกำไรเกิดขึ้นอยู่แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังนะครับก็อาจจะมีภาพของ correction ได้ในในระยะถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดทีนี้นะครับในในในส่วนของตัว Treasury เองเนี่ยต้อง อ่ามีจุดน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งของตัว ยู เอส Treasury เนี่ยก็ปรับตัวนะครับเรียกว่าในในช่วงระยะเนี้ยนะครับลงไปเทสระดับที่เรียกว่าต่ำสุดในรอบห้าเดือนนะครับหลังจากที่ต้นสัปดาห์เนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของ อ่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยหรือ Republican อย่างผมบอกว่าต้องการอีกสองสัปดาห์กว่าจะอนุมัติเรื่องการต่อเรื่องของตัว Fiscal Stimulus นะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของตัว Unemployment Benefit นะครับซึ่งให้กับคนตกงานซึ่งล่าสุดนะ เขาต้องการสองสัปดาห์แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเหมือนกับเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาเลยนะครับเขาเรียกว่าเซ็นที่สิ่งที่เรียกว่า Executive Order คือใช้อำนาจประธานาธิบดีนะครับในการที่จะ unlock ประเด็นตรงนี้นะครับแล้วก็ให้นะครับมีการต่อเรื่องของ unemployment benefit ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการทำเรื่องของ payroll tax cut ทำเรื่องของ student loan ที่จะมีการผลักการชำระหนี้ออกไปนะครับอันนี้ก็ถือว่า มองว่าโอเคทำมา move นี้เนี่ยน่าจะมา move โชว์เรียกว่าโชว์หล่อแล้วกันแล้วก็เรียกคะแนนเสียงในช่วงในช่วงท้ายการเลือกตั้งแบบนี้นะครับแต่ทีนี้มันก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าอำนาจประธานาธิบดีเนี่ยมันมีสิทธิ์ทำงานได้ด้วยหรอแต่แน่นอนเนี่ยตลาดก็น่าจะรู้สึกสบายใจได้ประมาณหนึ่งนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ unlock ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้หลังจากวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยนะครับทางสภาของทางสหรัฐเนี่ยก็จะมีการปิดสมัยประชุมไปหนึ่งเดือนนะครับทรัมป์ก็ออกมา move เนี้ยก็ถือว่า ช่วยช่วยเหลือคนโดยส่วนใหญ่ได้นะครับส่วนก็ทำให้ในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย Treasury ก็สามารถดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ทำให้ปลายสัปดาห์เนี่ย ก็ กลับมายืน บวกเพิ่มขึ้นได้ในในเชิงที่เป็นไอตัว yield นะครับขึ้นไปประมาณโดยเฉลี่ยสัก สองถึงสี่ basis point นะครับแล้วก็สอดคล้องกับภาพตัวเลขการจ้างงานนะครับที่ออกมาดีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของ Treasury ที่เกิดขึ้นส่วนภาพ นะครับตัว corporate bond โดยเฉพาะยิ่งพวก ไอ จี กับ High Yield เนี่ยถือว่าก็ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยในภาพรวมออกมา ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ที่สำคัญมันก็มี demand นะครับเข้ามาซื้อในตลาดแรกค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวก ไอ จี เนี่ย ก็สะท้อนอันนี้สะท้อนเห็นหลายอย่างว่าไอ้ภาพ Seek for Yield ยังเกิดขึ้นในสหรัฐนะเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับไอ้ตัวพวก High Yield กับ ไอ จี Spread เนี่ยตอนนี้นะครับก็ถือว่า อยู่กับอยู่อยู่ใกล้เคียงระดับค่าเฉลี่ยระยะยาว ก็มองอีกนัยหนึ่งก็คือว่า ในเชิงที่เป็น potential upside เนี่ยอาจจะเริ่มลดลงแล้วนะครับเมื่อเทียบกับช่วง ช่วงตอนเกิดโควิดแล้วก็มี rebound ในในใน leg แรกตรงนั้นเนี่ยมองว่า upside เนี่ยเริ่มดูน่าสนใจน้อยลงนะครับสำหรับพวก high yield ทีนี้นะครับในภูมิภาคนี้ผมเล่าไปค่อนข้างเยอะละนะในอย่างไทยก็ถ้าไม่นับอย่างเวียดนามเนี่ยตลาดอื่นๆยังค่อนข้างดูดู flat นะครับแล้วก็ถ้ามาดูการซื้อปริมาณการซื้อขายเนี่ยต่างชาตินะครับกลับมาขายประเทศเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตลาดเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขายไปเกือบ สี่พัน ล้านนะครับโดย โดยภาพทั้งปีเนี่ยขายไปเกือบ สองแสนสามหมื่น นะครับถือว่าเยอะพอสมควรทีนี้นะครับมาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมี นะครับตัวเลขที่สำคัญก็ให้ดูในช่วงทุกๆวันพฤหัสก็จะมีตัว ยู เอส Initial Jobless Claim ซึ่งเป็นตัวเลขที่มีความถี่สูงสุด นะครับแล้วก็เป็นทางการจากทางทางสหรัฐเนี่ยที่เอาจะออกมาสะท้อนภาพของ ภาคการจ้างงานภาคแรงงานนะครับซึ่งถ้าตัวเลขอยู่ในอยู่ในโทนสัก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก เนี่ยผมมองว่า ตลาดก็น่าจะ absorb ได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะมี Impact ที่ที่น้อยกว่ารอบแรกนะครับในขณะที่ตัวเลขอื่นๆเนี่ยที่น่าสนใจก็จะมีช่วงปลายสัปดาห์เลยนะครับในเรื่องของตัว ยู เอส Retail Sale แล้วก็ ยู เอส Industrial Production นะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะครับวันที่สิบห้าเนี่ยมีเขาจะมีคุยกันนะครับระหว่าง จีนกับสหรัฐนะครับระหว่างผู้แทนการค้านะหลิวเหอนะครับกับโรเบิร์ตไลท์ไฮเซอร์เนี่ยน่าจะต่อสายคุยกันวันที่สิบห้าคือวันเสาร์นะครับเพื่อสอบถามเรื่องความคืบหน้านะครับที่ เกิดขึ้นในในการเซ็นสัญญาไอตัว first first อ่า first phase ของของตัว trade deal เนี่ยว่ามีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะครับอาจจะมี noise เกิดขึ้นนะครับในในเชิงทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายสัปดาห์ ทีนี้นอกเหนือจากเลขตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็อีเวนต์นะครับอันนี้ก็ดูยอดของตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็จะพบว่านะครับตอนนี้ นะครับยอดผู้ติดเชื้อในในรัฐหลักๆอย่าง California นะครับอย่างฟลอริดาอย่าง Texas แล้วก็แอริโซนาเนี่ยเริ่ม set tone ที่ที่ต่ำลงอย่างชัดเจนนะก่อนหน้านี้นะอย่างฟลอริดาเนี่ยเป็นตัวแดงเนี่ยตอนนี้เหลือตัวส้มในบางบางอย่างบาง area อย่าง California เนี่ยเริ่ม set set tone เป็นส้มอ่อนหรือเหลืองแล้วนะครับอันนี้ก็สะท้อนว่า เรื่องของ partial lockdown เนี่ยเริ่มได้ผลนะครับแล้วก็ถ้า confirm ด้วยตัว initial jobless claim เนี่ยที่ออกมา เริ่ม set tone ลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากที่สองสัปดาห์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็วีคที่ผ่านมาปรับตัวลดลงละอันนี้ก็เรามอง Impact ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะน้อยกว่ารอบแรกนะครับแล้วก็ถ้าดูเป็นลายกราฟนะครับก็เห็นเห็นแนวโน้มที่ ลดลงอย่างชัดเจนในทุก region นะครับที่เป็น region หลักๆอย่าง California set tone ลงฟลอริดา set tone ลงนะครับ Texas เช่นเดียวกันนะครับแอริโซนาทุกทุกรัฐใน confirm ภาพของการที่ set tone ลดลงอันนี้ก็มองว่าในระยะถัดไปนะประเด็นนี้ก็ตลาดจะเริ่มให้น้ำหนักความสำคัญลดลงเรื่อยๆนะครับแล้วมองว่าตรงนี้น่าจะเป็น อะไรที่สามารถควบคุมได้นะครับแล้วก็มี Impact ในเชิงเศรษฐกิจที่ น่าจะน้อยกว่ารอบแรกนะครับอันนี้ค่อนข้างมั่นใจส่วน อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็คือไอตัวการแบนเรื่อง WeChat กับ TikTok เนี่ยเรามองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น ภาพเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ทำให้ sentiment เนี่ยของของหุ้น tech ในจีนเนี่ยได้รับกระทบผลกระทบค่อนข้างเยอะในช่วงปลายสัปดาห์ นะครับแล้วก็ เรามองว่าถ้าดูในเชิงที่เป็น revenue จริงๆเนี่ยนะครับบริษัท tech จีนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะถ้าไม่นับแอปอย่าง TikTok เนี่ยถือว่านะครับมีเขาเรียกว่า รายได้เนี่ยที่อิงกับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูผลผลกระทบเชิงพื้นฐานนะต่อ หุ้นกลุ่ม tech แล้วก็หุ้นจีนเนี่ยน่าจะมีน้อยนะครับแล้วก็ ในช่วงสั้นเนี่ยคงเจอเรื่อง sentiment นะครับโดนัลด์ทรัมป์คงทำอะไรที่ลักษณะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับ สิ่งเหล่านี้มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งช่วงเลือกตั้งเลยเป็นสิ่งที่เรามองเพียงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรายังมองเหมือนเดิมนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์และ sentiment เท่านั้นถ้าไม่แตะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับอันนี้เราก็คิดว่า ตลาดจีนถ้าลงด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยเป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับช่วงปลายสัปดาห์ให้จับตาดูนะครับในเรื่องของ การคุยกันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นะครับว่าเขาจะมีคุยกันนะวันวันเสาร์ที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ย ว่า ไอ้เฟสแรกเนี่ยที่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 ตกลงกันเนี่ยมันมีความคืบหน้ามาไงนะครับซึ่งถ้าดูปัจจุบันเนี่ยสถานะปัจจุบันก็จะพบว่า จีนเนี่ยอาจจะยังก็ซื้อนะครับแล้วก็ import สินค้าการเกษตรจากสหรัฐเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่า ซื้อมาเนี่ยมันยังต่ำกว่าที่ commit ไปเยอะนะครับเพียงแต่เขาก็มีข้อแก้ตัวแหละครับว่าเกิดจากเรื่องของประเด็น COVID สิบเก้า รอบนี้ผมมองว่าก็คงมาลักษณะแบบทวงสัญญา นะครับจากทางสหรัฐว่าโอเคอยู่ทำตามตามที่คุยไหมนะครับมามากระชับหน่อยว่า ไอ้สิ่งที่คุยกันมันเป็นยังไงนะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นผมมองว่าสหรัฐ คงไม่น่าจะสามารถล้มโต๊ะเจรจาหรือขนาดยกเลิกเฟสหนึ่งได้เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยฐานเสียงสหรัฐฐานเสียงสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือภาคการเกษตร จะได้รับผลกระทบเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นมองว่ารอบนี้คงมาเป็นสถานการณ์การขู่ขู่กำชับแล้วก็ มาทวงสัญญาซะมากกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใน base case ที่เรามองสำหรับสัปดาห์นี้แต่แน่นอนคงมีน้อยที่เกิดขึ้นระหว่างทางแน่นอนนะครับก็มองเป็นจังหวะเข้าซื้อแล้วกันถ้าตราบใดที่ไม่แตะเรื่อง tariff นะครับ สำหรับตลาดจีนทีนี้นะมาดูภาพรวมเป็นรายตลาดเนี่ยก็จะพบว่าเราก็ยังคง recommend ตลาดสหรัฐเนี่ยเป็น neutral อยู่นะครับตลาดจีน ก็ยังเป็น partially overweight นะครับยุโรปเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเป็น partially underweight ส่วนญี่ปุ่นนะครับก็ยังคง underweight ไว้อยู่นะครับทีนี้ถ้าถามภาพรายกองทุนผมก็ยังคงเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของ กองทุนที่เราคัดสรรมานะครับที่ผมตีกรอบไว้นะครับก็อย่างกองอย่าง เอ เอส พี Disrupt นะครับซึ่งลงทุนในพวก The Winner จากเหตุการณ์ COVID สิบเก้า นะครับแล้วก็หุ้นแถวสองแถวสามที่อยู่ในกองอย่าง เอ เอส พี Robot พวกกลุ่มที่เป็น Semiconductor นะครับอะไรที่อิงกับ Industrial Material ต่างๆเนี่ยน่าจะ เริ่ม ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวก Industrial Robot นะครับในในระยะถัดไปเนี่ยนะก็คิดว่านะหลังจากถ้าวัคซีนมาหรือว่าสถานการณ์ควบคุมในสหรัฐเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นเนี่ยคนเนี่ยเริ่มน่าจะกลับไปเล่นเรื่องของ Sector Rotation ได้ ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับน่าจะเริ่มเห็นภาพ Sector Rotation ที่ที่ที่ชัดขึ้นนะเพราะว่าจริงๆดูอย่างหุ้นกลุ่มพวก Tech นะครับตอนนี้ นะครับอย่าง NASDAQ เนี่ยขึ้นเป็น New High แล้วนะครับแล้วก็ เอส แอนด์ พี เนี่ยเรียกได้ว่า น่าจะกลับขึ้นมา High เดิมได้ไม่ยากในระยะระยะเวลาสั้นเพราะฉะนั้นคนเริ่มพูดถึงในเรื่องของ Sector Rotation นะครับแล้วก็เริ่มจะมีการเขาเรียกว่า rotate จากพวก High Growth ไปไปไป Low Valuation เนี่ยหรือพวก Quality Valuation พวกนี้เนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆในในในระยะถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าในช่วง ปลายเดือนเนี่ยกองอย่าง เอ เอส พี Robot แล้วก็ Top Brand เนี่ยซึ่งจะมี part ที่หุ้นที่laggard ก่อนหน้านี้มานานนะอย่าง Top Brand ก็จะมีพวก Consumption หุ้นอย่าง Consumption อยู่พอสมควรนะครับก็จะเป็น name ที่นะครับเป็นกองที่สามารถที่จะ perform ได้ดีเมื่อเกิดภาพ Sector Rotation ซึ่งจุด trigger ใหญ่ของ Sector Rotation จริงๆเนี่ยที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้คือเรื่องของวัคซีนนะครับวัคซีนเนี่ยน่าจะมาได้นะครับในในช่วง เดือนเก้าเดือนสิบเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปลายเดือนแปดเนี่ยเป็นอะไรที่ตลาดน่าจะเริ่มเล่นประเด็นนี้มากขึ้นนะครับนอกนอกเหนือจากตัวเลขเรื่องวัคซีน นะครับไทม์ไลน์เรื่องวัคซีนเนี่ยที่เป็นตัว trigger หลักเนี่ยผมมองว่าจริงๆถ้าตัวเลขโควิดในสหรัฐเนี่ยมาเริ่ม set tone ลงอย่างชัดเจนเนี่ยก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งหรือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่ม จะหันกลับมาสนใจเรื่องของ sector rotation มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็หยิบเอาไว้เป็นเป็นไอเดียนะครับสำหรับสำหรับช่วงปลายเดือน ทีนี้สำหรับถ้าเป็นพวก country fund ก็ยังชอบ Evo China ที่สุดนะครับ แล้วก็ระหว่างทางถ้ามีการทะเลาะกันนะครับ ระหว่าง จีนกับสหรัฐนะครับ แล้วก็ถ้าไม่แตะเรื่อง tariff ผมมองว่าอันนี้ยังทยอยเข้าเข้าสะสมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่เกิดขึ้นในสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ Asset Plus นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อได้ที่ Customer Care นะครับ เบอร์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็พบกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ